สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวิ่นเว้อวันนี้นะคะจะมา
สวัสดีค่ะ เวิร์ดเวอร์
react เพลงของวง
มัน
คือเป็นเขาเอาเป็นว่าเขาเป็นวงของฟิลิปปินส์นะทุกคน
ใช่
ใช่แล้วชื่อเพลงเขาก็คือชื่อวงคือ BGYO ซึ่งมันอาจจะเป็นภาษาฟิลิปปินส์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ฟิลิปปินส์
เอาเป็นว่าเราอ่านแค่ว่า BGYO ไปก่อน
อ่า
เป็นการชั่วคราว ถ้าใครรู้ก็บอกด้วย นะคะ
ชื่อเพลงว่า
The Light นะจ๊ะเขาปล่อยมาประมาณต้นเดือนประมาณปลายเดือนมกรา
อ่า อืมอ่ะ
ใช่
เรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ได้
อันนี้ชื่อค่ายหรือเปล่า
มีความเหมือนเป็นสถานีอ่ะ
เออแต่เหมือนชื่อสถานีมากกว่า
แสง เปลี่ยนแปลงโลก
ห้าคน อืม
ว้าว
อันนี้ดูมีความ feel แบบเกาหลีมาเลย
เออ อืม
อื
อืมอืม
ม อืมดีอยู่นะ
โอ้ชุดเนี้ยคือแบบ เท่มาก อือหือ
ดีแหละรูปแบบ
เป็นภาษาอังกฤษปะ ใช่ใช่เป็นภาษาอังกฤษ
อืมจริงๆน่าดีนะ
อืม น่าดีหมดเลยอะ อ๋ออาจจะเป็นภาษา ฟิลิปปินส์ผสมกับอังกฤษอุ๊ยแต่อันนี้ดีมากเลยอะ
อันนี้ดี
ทำนองอะติดหูมากเลย ส่วนน้องอะติดใจน่าติดใจ
อันนี้ก็ดี
โคตรเท่เลย เขาแบดมากเลยเมื่อกี้ชุดเขาอะ
แต่เนี่ยเขาจะดูมีความที่แบบเป็นบอยแบนด์แบบเกาหลี
ใช่ใช่
หน่อยเนาะ ด้วยชุดนะด้วยชุดด้วยอะไรเงี้ยสไตล์การ
อืม การถ่าย MV ไม่ความเก่าก็ความญี่ปุ่นน่ะ
อืม ว่าดีมากเลยอะ
หล่อนะเว้ย
อะไรกันวะเนี่ย
แบบ feel เหมือนแบบ อันนี้จะแบบเข้มๆนิดนึงไง ฟิลิปปินส์ก็เหมือนคนไทยนะหมายถึงว่าผิวเขาหรืออะไรเงี้ย อืม <laughs> เราว่าคนนี้ดีนะ
คือ เขามีเสน่ห์เวลาเต้นเวลาอะไรเงี้ยมันดึงดูดอะ
อืม อืม
เต้นก็ดีอยู่นะ
ดี เพลงติดหู ท่อนอะทำนองอะ นอกจากหล่อแล้วก็อยากจะเต้นตามอู้
อืม
<coughs> โอ๊ย
ทำไมดีจัง
คนติดตามน้องก็ ไอ้คนดูก็2 ล้านกว่าเยอะอยู่นะ น่าจะเหมือนมีแฟนคลับต่างชาติเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่า มีคนไทยคนไหนตามน้องบ้างตามกันบ้างหรือเปล่า
น่าจะไม่ค่อย
อาจจะมีน้อยอะเนาะเออ
เออบางคนอาจจะไม่รู้ไงแต่โดยรวมแล้ว
ดีนะ
ดี
คือน้องหน้าดีมากจริง อันนี้ยอมรับเลยคือเขาหน้าดีอะ
เขาอาจจะไม่ได้หล่อขนาดแบบ
เออ แต่เขาดูดี
อู้อะไรเงี้ยแต่คือมันก็ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเท่อะ
เออดีอ่ะเออเพ
อะไรอย่างเงี้ยเออน่ามองอะไรอย่างเงี้ย จริงว่าน่ามองอะ
อาการออกมาเลยนะ เอาดี งงปกติไม่ค่อยเป็นนะเราน่ะ
ไม่ก็มันเขาเรียกว่าอะไรอะมัน
ดี ไม่ถึงว่ามันดีเออ
เออ คือว่าเราจะอธิบายให้คนเข้าใจยังไงคือมันไม่ได้ว้าวแบบขนาดนั้นแต่มันก็
เออดีนะ
เออด้วยภาพรวมต่างๆเห็นเขาเต้นเห็นเขาร้องเห็นอะไรเงี้ยด้วย costume ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ดี
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะใครที่ยังไม่เคยฟัง
ลองไปฟังดูลองเปิดใจหน่อยเออ
ลองไปฟังดู ใช่ไปลองดูแต่เราคิดว่าวงนี้อาจจะเพิ่งเดบิวต์หรือเปล่าอาจจะแบบไม่นานเท่ากับวง SB 19
SB หรือ ST วะ SB
SB 19
เอออันนั้นน่าจะ
อันนี้พูดแบบไทยนะ SB 19
เออ
คือแบบ แต่ว่า อันนี้มันจะมีความ ค่อนข้าง กลิ่นอายความเกาหลีมีความ Asian แบบ Asian pop อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไปทางนี้มากกว่า
มากกว่าไอ้นี่แต่ว่าก็คือนั่นแหละทุกคนก็ต้องไปลองดูกัน
ลองดูอืม ใช่ วันนี้เราสองคนนะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ทั้ง Facebook Twitter เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย